เกิดอิหยังขึ้น รถล้มติหื้อแดง
เพิ่นยืนอยู่ข้างหนทางพี่
ใช่
มาหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น รถล้มติ รถชนคนหรือเปล่า บ่รู้เนาะ อ๋อ พาคนข้ามถนน รถเลยชน ทราบแล้วเปลี่ยน รู้เรื่อง เกิดอุบัติเหตุครับ คนจะข้ามถนน รถเลยชนนะครับ ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับผม